โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ช่องพีนัทนูบนูบนะครับ วันนี้ผมก็ cast เกมครั้งแรกนะครับ ลง YouTube นะครับ ผมก็มาเล่นในเกม Roblox map Blox Fruits นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เวลยี่สิบสองแล้ว ผมก็จะขอผลเพื่อน ผลที่ผมอยากได้ก็คือผลแสงนะครับ ตอนนี้ผมใช้ผลบักกี้อยู่ ซึ่งมันเกลือมากครับ ก็อาจจะไม่มีเพื่อนให้ผลผม ผมก็ต้อง เออ ผมตามเพื่อนไปดีกว่านะครับ หรือแย่งเรือเพื่อนดี เออ ผมคิดว่าผมแย่งเรือเพื่อนดีกว่านะครับ ไปก่อนไหนดี อ่ะ ให้ขับเลย ไปก่อนไหนดีเพื่อน ไปก่อนไหนดีเพื่อน อ้า อ้า ไปก่อนไหนดีเพื่อน เออ มีคนตายในเรือนะครับ ผมไปดีกว่านะครับ กลัวเพื่อนฆ่ามากเลยนะครับ แต่ก็สบายหายห่วง เพราะว่าผมมาเกิดเกาะลิงอยู่แล้วนะครับ ผมก็มาเกาะกลางก่อน แล้วก็ เก็บตังค์ครับ ตอนนี้จริงๆแล้วผมสุ่มผลได้ละ แต่ผมจะ เก็บตังค์เอาไว้ซื้อเอิ่ม ดาบโซโลนะครับ อ้าวไงเพื่อน คุณตามมาเหรอ แล้วผมก็จะเก็บตังค์อันนี้ เรียบร้อย ก็กลับไปเรือครับ ฮะ นี่ไม่ใช่เรือ อ๋อเรืออยู่นู่น หรือเปล่าเหมือนเรือหาย เลย อ๋ออยู่นี่ครับ นี้เราก็จะตะลุยเกาะกันนะครับ ไม่รู้จะไปเกาะไหนดี ผมก็จะขอผลเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางนู้น อันนี้ก็เกาะ ธรรมดาผมไม่ไป ผมจะไปเกาะทราย ไหนเกาะทรายเอ่ย ปกติมันอยู่ทางนี้นะ ไม่เจอ เจอเกาะบักกี้ครับ เดี๋ยวผมขอลอง มาดูกัน เผื่อมีผล เผื่อมีเพื่อนให้ผลนะครับ โอ้มีคนใช้ผลแสง เพื่อนคนเมื่อกี้หรือเปล่า โย่ โย่ ตรงนี้คืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นฮาคินะครับ อ๋อ บากี้ยังไม่เกิด อ๋อ เพื่อนคนเดิม ลองขอผลดูสิ ขอผล อยาก ไป เกาะ สกาย ผมอยากไปเกาะสกาย ไปเกาะสกาย เฮ้ ฉันจะไปเกาะสกาย โอเค พาไปหน่อย มานะครับ เพื่อนบอกแล้ว อู้ อือรอด้วยเพื่อน รอด้วยเพื่อน รอด้วยเพื่อน อ๋อ เพื่อนอยู่นู่นนะครับ อ้าผมจะตาย อ้าผมจะตายแล้ว โอเค เฮ้ยแล้วมันกดตรงอะไรตรงนี้เนี่ย อ่ะ ไปเกาะสกายนะครับ มุ่งตรงไปเกาะสกาย เกาะสกายก็จะมีฮาคิเหมือนกัน หรือเปล่า ฮาคิหรือเปล่า น่าจะใช่ ไหนเกาะสกาย โห เรือสวยนะครับเนี่ย อ้าว มาเกาะลิงทำไม โอเคครับ เกาะสกาย เพื่อนคนนี้ใช้ผลแสงเหรอ ก็น่าจะบินได้ปะ แต่ผมมาบินไม่ได้ นะ นะ ไปไหนอะเพื่อน ไปไหนอะเพื่อน หึ เพื่อนนะครับ บินไปแล้ว มา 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 เกาะสกายนี่น่าจะมีหลาย ชั้นมากนะ แต่ผมก็ขึ้นไปไม่ได้ มันน่าจะมีทางขึ้นหรือเปล่า มาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อฮาคิ นะครับ
ดูหนังในโรงมาก เสียงแบบ
นี่นะครับ นะ ไหน ฮะ ไม่มี ผมพูดผิดเหรอ จึ๊บ อ๋อ นี่ไง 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 แต่ซื้อได้หรือยัง โอ้ ห้าแสน ซื้อไม่ได้ครับ อ้าว เพื่อน ไปไหนมาเพื่อน อ่ะ เพื่อนตายเฉย เฮ้ย เฮ้ย เจอตังครับ เจอตัง แล้วผมจะขึ้นไปข้างบนได้ไง ขึ้นไม่ได้ งั้นเราก็ไปเกาะอื่นกันเถอะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันขึ้นเรือไม่ได้ บาก โอเค ต่อไปผมขอไปเกาะคอลอสเซียมนะครับ อยู่ทางนี้ ใช่ไหมใช่ โอเคครับอยู่ทางนี้ จื๊บไปเกาะคอลอสเซียมแต่ผมก็ เอิ่มสู้กับพวก คู่ต่อสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเลเวลมัน เยอะมากนะ ผมเวลไม่ถึงอะ ชึบชึบ ดูสิกระโดดตรงนี้ได้ไหม กระโดดขึ้นไม่ได้อีก ต้องมาตรงนี้ซะแล้ว เฮ้ยเจอเพื่อนครับเจอเพื่อน เจอเพื่อนหรือเปล่าใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนจริงด้วยครับ ดูซิคนไทยหรือเปล่า หรือคนอังกฤษ ฮะ เฮ้ย ไม่น่าใช่นะครับ นี้ก็จะเป็นลานประลอง ซึ่งนี้ผมก็เคยมาประลองกับคน แต่ผมก็ได้พ่ายแพ้ เพื่อนอยู่ปะเนี่ย เพื่อนอยู่ปะเนี่ย ไม่น่าอยู่ ลองทำดูสิ แล้วก็หนีสิครับ เออหนี ผู้หญิงคนนี้ใช้ผลไฟ ชึบ โอ้แย่แล้วครับมันไล่ตามผม ฮึ โอ้ ให้ผลไฟแรงกว่าที่คิดนะครับ ชิง ชิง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 เอออะ ผมตาย อ้าวเกิดใหม่ ไม่จริง เฮ้ยมีเพื่อนครับมีเพื่อนครับ ฮะตังไม่มี ผมไปขอผลก่อน เกาะนี้คือมันมีบอสชังคูดใช่ไหมครับแต่ว่า ผมอะคือผมไปไม่ได้ ผมเคยเข้าได้ครั้งหนึ่งคือผมกดมั่วๆ นี่คือเพื่อนผม ใช่เพื่อน ขอผลขอผล ขอผลคนก่อนนะครับ ปูอุ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนไม่ให้ผลเฮ้ยคนนี้ หืม สอนให้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผลครับ เฮ้ยเฮ้ยขอ เฮ้ยขอขอ ขอเอาเพื่อนกินไปแล้ว จบเลย เมื่อกี้เหมือนผลอะไรอะ รอด้วย ผมก็ต้องขอมา เก็บตังค์ เพื่อนไปแจ้วเลย มาขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมหรือไม่ขึ้น ไปละ ชึบ ไปเลยครับ ไป ไปเรื่อยๆอ๋อก่อนนี้โอเคเกาะกลางครับ เออ คือเรียนเรือเนี้ยมัน มีข้อเสียอย่างหนึ่งครับ คือผมบังคับแบบตรงแต่มัน ไม่ตรงไงครับ อันนี้คือข้อเสีย ก็ต้องมาเก็บตังก่อนนะครับ เสื้อเสื้อ กระโดดแบบหล่อเท่ ก่อนนี้มันไม่มีคู่ต่อสู้แต่มีอันนี้ครับมีบอส ผมเคยเห็นบอสมันมาอยู่ตรงเนี้ย จุดที่ผมยืนเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่มีเพื่อน เอิมเคยสู้แล้วครั้งเดียวตายครับ ไอ้ตังผม สามหมื่นแล้วสามหมื่นสามพันแปดร้อย แปดสิบแปดโอ้เลขสวยนะเนี่ยโอ้มีอีกมีอีก เออเออ รวยรวย ชุบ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 อุ้ยชุบเออ กันได้ละ ชุบ ชุบ ชุบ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  ชุบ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  ชุบชุบชุบ นี่เจออีกครับปู้เอา เอาเอาเอาทำไมไม่ได้ อ๋อ โอเค คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเอ่ม ที่สุ่มผลอยู่เกาะนี้ แต่ ตอนนี้มันย้ายไปเกาะลิงแล้วนะครับ อืมตรงนี้แหละ อันนี้ที่ผม หาประตูสีเหลืองๆกับ เอิ่มหลังคาสีเขียวก็จะเป็นอันนี้นะครับ เอิ่มฮาคิ เกราะหรือเปล่า น่าจะใช่ แต่ผมก็เคยเข้ามาแล้วไม่ได้เลยเลย ก็โอเคครับ วันนี้ ก็สนุกกันไหมครับ สำหรับช่องพีนัทนุบนุบ ก็ถ้าสนุกก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บาย